AOT ประกอบธุรกิจท่าอากาศยานของประเทศไทย โดยธุรกิจหลักประกอบด้วย การจัดการ การดำเนินงาน และการพัฒนาท่าอากาศยาน โดยมีท่าอากาศยานในความรับผิดชอบ หก แห่ง คือ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ท่าอากาศยานดอนเมือง ท่าอากาศยานภูเก็ต ท่าอากาศยานเชียงใหม่ ท่าอากาศยานหาดใหญ่ และท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงราย ซึ่งท่าอากาศยานทั้ง หก แห่งนี้ ให้บริการเที่ยวบินภายในประเทศและระหว่างประเทศ โดยมีท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเป็นท่าอากาศยานหลักของประเทศ วิเคราะห์อัตราส่วนการเงินของ AOT อัตราส่วนวัดสภาพคล่อง อัตราส่วนทุนหมุนเวียน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่ำกว่า หนึ่ง เท่าของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แสดงถึงความมั่นคงในการบริหารสินทรัพย์หมุนเวียนและหนี้สินหมุนเวียน อัตราส่วนทุนหมุนเวียนเร็ว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เปรียบเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความสามารถในการชำระหนี้ระยะสั้น และความมั่นคงทางการเงินมีความพัฒนาอย่างชัดเจน ความยืดหยุ่นสูงขึ้น มีเสถียรภาพทางการเงินมากขึ้น อัตราส่วนวัดประสิทธิภาพในการใช้สินทรัพย์ ระยะเวลาถัวเฉลี่ยในการเก็บหนี้ ระยะเวลาในการเก็บหนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เท่ากับ ห้าสิบเก้า วัน ลดลงเมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริษัทสามารถบริหารการเรียกเก็บเงินได้เร็วขึ้น มีสภาพคล่องขึ้น อายุเฉลี่ยของสินค้า AOT เป็นธุรกิจการบินไม่ได้มีการจำหน่ายสินค้าเป็นหลักต้นทุนขายจึงแทบไม่มี ทำให้ไม่สามารถใช้ตัวชี้วัดหนี้ในการวิเคราะห์ได้ อัตราการหมุนของสินทรัพย์ถาวร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีอัตราการหมุนเวียนของสินทรัพย์ถาวร ศูนย์จุดห้าสาม ดีกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แสดงให้เห็นว่าบริษัทใช้สินทรัพย์ถาวรในการสร้างรายได้มีประสิทธิภาพที่มากขึ้น อัตราการหมุนของสินทรัพย์รวมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประสิทธิภาพการใช้สินทรัพย์รวมเพื่อก่อให้เกิดยอดขายของบริษัทเท่ากับ ศูนย์จุดสามสาม ดีกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อัตราส่วนวัดการก่อหนี้ อัตราส่วนหนี้สินรวมต่อสินทรัพย์รวม กิจการมีสัดส่วนของหนี้สินรวมในระดับต่ำลงส่งผลให้กิจการมีความเสี่ยงทางการเงินลดลง อัตราส่วนหนี้สินรวมต่อส่วนของผู้ถือหุ้นสามัญ กิจการมีอัตราส่วนหนี้สินรวมต่อส่วนของผู้ถือหุ้นสามัญลดลง แสดงให้เห็นว่ามีเจ้าหนี้ของกิจการมีความเสี่ยงที่จะไม่ได้รับความคุ้มครองจากส่วนของผู้ถือหุ้นลดลง อัตราส่วน Equity Multiplier กิจการมีสัดส่วนของสินทรัพย์มากกว่าเงินที่ผู้ถือหุ้นลงทุนอยู่ในระดับหนึ่ง แต่มีแนวโน้มการพึ่งพาหนี้สินลดลงเล็กน้อย แสดงให้เห็นว่าบริษัทใช้เงินลงทุนจากหนี้สินในสัดส่วนที่ลดลง จำนวนเท่าของดอกเบี้ยจ่าย กิจการมีจำนวนเท่าของดอกเบี้ยจ่ายเพิ่มขึ้น แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการจ่ายชำระต้นทุนทางการเงินของกิจการที่เพิ่มขึ้น อัตราส่วนวัดความสามารถในการทำกำไร อัตราส่วนกำไรขั้นต้นต่อยอดขาย อัตราส่วนกำไรขั้นต้นต่อยอดขายทั้งสองปีเท่ากันที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แสดงว่ากิจการไม่มีต้นทุนขาย หรือมีสัดส่วนต้นทุนขายที่น้อยมากจนไม่กระทบยอดขาย จึงทำให้ความสามารถในการทำกำไรขั้นต้นคงที่ อัตราส่วนกำไรจากการดำเนินงานต่อยอดขายหรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สูงกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แสดงว่ากิจการมีความสามารถในการทำกำไรจากการดำเนินงานเพิ่มขึ้น อัตราส่วนกำไรสุทธิต่อยอดขาย เปรียบเทียบปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบว่ามีอัตราส่วนกำไรสุทธิต่อยอดขายดีขึ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีอัตราส่วนกำไรสุทธิต่อยอดขาย ยี่สิบเก้าจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่อนข้างมาก อัตราส่วนตอบแทนต่อสินทรัพย์รวม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริษัทมี อาร์ โอ เอ เก้าจุด สามหนึ่งเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ สี่จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์แสดงถึงการใช้สินทรัพย์สร้างกำไรได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น อัตราส่วนผลตอบแทนต่อส่วนของผู้ถือหุ้นสามัญในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีอัตราส่วนผลตอบแทนต่อส่วนของผู้ถือหุ้นสามัญ สิบห้าจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อัตราส่วนวัดมูลค่าตลาด อัตราส่วนราคาตลาดต่อกำไร สะท้อนให้เห็นถึงมุมมองนักลงทุนที่มีต่อกิจการ จากอัตราส่วนราคาตลาดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลดลงมาจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อัตราส่วนราคาตลาดต่อมูลค่าตามบัญชี แสดงให้เห็นว่านักลงทุนเต็มใจจะจ่ายเงินซื้อหุ้นเป็นกี่เท่าของมูลค่าตามบัญชีต่อหุ้น จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีอัตราส่วนราคาตลาดต่อมูลค่าบัญชี ซึ่งลดลงเมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แสดงให้เห็นว่าผู้ถือหุ้นเต็มใจจะจ่ายเงินซื้อหุ้นของกิจการในจำนวนเงินน้อยลง เมื่อเทียบกับมูลค่าตามบัญชี นักลงทุนมองกิจการมีแนวโน้มการเติบโตที่จะลดลงในอนาคต ข้อเสนอแนะในการปรับปรุงพัฒนากิจการ บริหารลูกหนี้การค้าให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เพื่อให้กระแสเงินสดหมุนเวียนดี รักษาสัดส่วนหนี้สินให้อยู่ในระดับต่ำเพื่อความมั่นคงทางการเงิน เพิ่มประสิทธิภาพการใช้สินทรัพย์โดยลงทุนในสินทรัพย์ที่สร้างผลตอบแทนสูง พัฒนารายได้ใหม่ๆ เช่น บริการเชิงพาณิชย์หรือบริการด้านโลจิสติกส์ ควบคุมต้นทุนการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องเพื่อรักษาความสามารถในการทำกำไร เสริมภาพลักษณ์และความเชื่อมั่นของนักลงทุน เพื่อให้ราคาหุ้นสะท้อนมูลค่าที่แท้จริง